สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผม พานักเรียนมาทัศนศึกษาที่ภูทอกนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูผมอยู่นี่มาหลายปีแล้ว จะสิบปีแล้วแต่ผมยังไม่เคยขึ้นภูทอกเลยเดี๋ยวเป็นยังไง ไปดูครับ ครับ ตรงนี้ด้านหลังผมนะครับก็ เป็น พิพิธภัณฑ์มากแปะนะครับซึ่งเป็นศาลาที่อยู่ตรงกลางน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ตามมาเลยครับ อันดับแรกเราต้องถอดรองเท้าก่อน
อาหารปลาอยู่ตรงไหน
เป็นยังไงบ้าง ได้รูปมาหรือยัง ถึงแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันตามผมมา โอ้โหอลังการมากเลยครับสวยมากเลยครับ เดี๋ยวดูได้เลยครับ ถ่ายถ่ายเป็น ถ่ายถ่ายเลย นะครับตรงนี้ก็ ถึงทางขึ้นภูแล้วนะครับ ภูทอกจะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับวันนี้ผมจะขึ้นถึงชั้นไหน เดี๋ยวไปดูสิ่งที่ผมเตรียมมาก็คือ น้ำเปล่าครับต้องมีด้วยครับเพราะว่า ผมก็ไม่เคยขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามขึ้นมาเลยครับ วันนี้ก็อากาศดีครับ ไม่ร้อนมากครับวันนี้อากาศร่มรื่นดีครับ แต่ผมดูแล้วเหมือนฝนจะตก แต่ไงเรารีบขึ้นไปดีกว่าเราไปดูวิวด้านบนดีกว่าไป นี่เป็นแมป ภูทอกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง มีทั้งหมดเจ็ดชั้นเนี่ยเราจะขึ้นไปตรงนี้แต่ผมไม่รู้ผมจะขึ้นถึงไหมนะครับ สิ่งที่ห้ามนะครับนี่ก็ ห้ามดื่มสุรา ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามส่งเสียงดังนะครับ เดี๋ยวตามไปไปดูกันครับ นี่ครูบุญยสิทธิ์ครับกับท่านรองครับวันนี้เราจะขึ้นไปด้วยกันชั้นเจ็ดเจอกัน
อยู่ชั้นไหนเลยเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นหนึ่งครับ นู่นครับเราจะขึ้นไปบนยอดนู่นเลยครับ โอ้ นี่แค่ชั้นหนึ่ง ผมไม่กลัวอะไรหรอกครับผมกลัวมันหัก เพราะว่าเราน้ำหนักเยอะ แต่เรามีน้ำครับ ชั้นที่สองแล้วครับ เดี๋ยว แต่ตอนนี้เริ่ม เริ่มเหนื่อย ครับนะไปต่อเลยครับ ชั้นสามแล้วครับ
ถ่ายด้วย
นี่ผู้ร่วมเดินทางของเรา ดูว่ามันสูงแค่ไหนดูจากหน้าตาเขาได้
เดี๋ยวกันที่นี่
แค่มาเขาว่าทางขวามันชัน
ค่ะ
เห็นปะ
แมนค่ะ
เงินเงินเลยครับเงิน โอ้ตกตกตกคิดตัว
วู้ นู่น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 
ไปครับ ยอดครับ
ก็ต้องออกไปปุ่นหาหาปุ่น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึง นี่มันย่างไปนี่ มันประกันเหรอ
ครึ่งทางแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่า มันจะชันชันมากเลยครับผม ตอนนี้ heart rate ก็พุ่งขึ้นสูง นะครับ ไปต่ออีกนิดนึงครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นชั้นสี่ นะครับเริ่มเห็นวิว นะครับวิวเริ่มสวยนะครับเริ่มขึ้นมาสูง แต่ว่าขอดื่มน้ำก่อนนะครับไม่ไหว แต่ว่าผมก็ยังว่า นี่ผมฟิตร่างกายมานะ ผมก่อนผมจะมานี่ผมวิ่งผมวิ่งทุกวันเลยครับเพื่อที่จะเตรียมมาขึ้นที่ภูทอก บังเอิญว่าวันนี้ผมได้มาพานักเรียนมาทัศนศึกษาที่นี่ผมก็เลยมีโอกาสผมก็เลยขึ้นมาเลย นะครับ ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวเดี๋ยวพาขึ้นไปดูวิวสวยๆชั้นเจ็ดกัน ไปครับ ตามหลังมา เหมือนมันเป็นสะพานไม้ครับแต่ว่า ผมก็แอบเสียวๆอยู่นะครับเพราะว่า ผม น้ำหนักตัวเยอะนะครับ คือผมก็ไม่ได้ดูนะตอนขึ้นมาผมก็ไม่ได้สังเกตดูว่าเขาจำกัดน้ำหนักคนขึ้นไหม นะครับเพราะว่า มันเป็นไม้ค่อนข้างที่จะ เก่าแต่ว่ามันก็ดูคลาสสิกดีนะครับมันเหมือนประมาณว่า วัดใจกันไปเลยนะครับว่า เรามีความกลัวมากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ดูนะครับ มันเหมือนมันจะมีตรงถนนนะครับที่ จะให้รถสามารถขึ้นมาได้แต่คิดว่ารถถนนนี่น่าจะสุดที่ ที่ชั้นสาม นะครับเหมือนเขาจะทำทางใหม่เนี่ยดูดูด้านล่างนี่ตรงนี้ เนี่ยเป็นเป็นทาง นะครับ เขาน่าจะ ทำถนนขึ้นมานะครับแต่เอารถขึ้นมาได้แต่ก็คงได้ถึงแค่ชั้นสาม นะครับ ไปต่อครับ โอ้โหตรงนี้เสียวมากเลยครับผม ต้องค่อยๆเดินนะครับ สูงใช้ได้ครับ แต่นี่ยังไม่สุด มีสุดอีกชั้นบนครับ อุ๊ย เสียงอะไรแก๊ก
<laughs> เสียววาบเลยเนี่ยถ้าบอกเสียงแก๊ะๆเนี่ย
นี่ครับเป็นไง ก็โอเคนะครับ แต่ผมว่ามันยังว้าวได้อีกนะครับ เพราะว่า น่าจะมีดูชั้นบน ตอนนี้เรามาชั้นห้าแล้วนะครับ จุดชมวิวทิวทัศน์ชั้นห้าอ่ะเดี๋ยวดูวิวชั้นห้าก่อน นะครับ ตอนนี้เรามาดูวิวชั้นห้านะครับ ถึงชั้นห้าแล้วเหลืออีกนิดนึง แต่ว่า เราดูทางแล้วมันค่อนข้างที่จะขึ้นไปยาก นะครับ แต่ว่า เราจะขึ้นไปอยู่นะครับ แต่ว่าเราเราจะพักไว้ที่ชั้นห้าก่อน นะครับ ส่วนใครที่อยากดูว่าชั้นหกกับชั้นเจ็ดเป็นอย่างไรนะครับ รอติดตาม อี พี สอง มีแน่นอน วันนี้ผมขอจบไว้ที่ชั้นห้าก่อน พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ